สวัสดีค่ะ โอ้โอ้เจ็บ
วันนี้
ตอนนี้ค่ะ
วันนี้นะคะจะมา
พัฒนาการมันนี่
มันนี่
คลิปที่สอง ตอนนี้น้องโตแล้วค่ะ
ขนเต็มแล้ว
คลิปที่สองก็คือโตแล้วแล้วก็
ใช่
ใช่โตแล้ว
บินได้แล้วด้วย
ไม่คลิปนั้นน่ะทุกคนไปย้อนดูขนตรงเนี้ยไม่มี
ตั้งแต่ตั้งแต่ตุลาตอนนี้ธันวาแล้ว
เฮ้ย ถึงเหรอ
ถึง
พฤศจิกา
พฤศจิกา
เอ้ยพฤศจิกา
สองอาทิตย์เอง
น้องอยู่กับเราสองอาทิตย์สามอาทิตย์เอง
สองอาทิตย์อะไรเหรอ ใช่เหรอสองอาทิตย์เออ
อืม
ไม่รู้ดือ
สิบกว่าวันอะ
สิบสี่วัน
เราจำไม่ได้เดี๋ยวอาทิตย์วันอาทิตย์อาทิตย์เดือนพฤศจิกา
อ๋อจะไม่ได้
อืม
น้องเป็นสี blue wing นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผัดขนหนึ่งเลย
อ่ะตอนนี้น้องทำอะไรได้แล้ว
น้องบินได้แล้ว
ก็บินได้แล้วก็เรียก call back ได้แล้วอู้เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะลองสิ
โอ้
เจ็บ
ยมานี่ไปหนึ่งสองสามไปดันตูด
มา
ดันตูด
เออ
ดันตูด
มาเร็ว
เอาใหม่
มา
เรียกเรียก
มานี่เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้แบบนางยังไม่หิวก็เรียก
เฮ้ย
call back ตอนหิวมาแล้ว
ต้องใช้วิธีอีกทีทางหนึ่ง
นี่มานี่
อ่ะกลับหานานะ
ก็ผ่านนะ
น้องบินได้ระยะใกล้เหาเหาเหาเกาะหัว
เห่าเห่าเห่า
เห่ายักษ์
เห่ายักษ์เห่ายักษ์
เจ็บ
โอ้ไม่ยอมลงเหาอ่ะ
อุ้ยมันนี่กินผมทำไมอะไร
มามานี่มาอ้าวทุกคน
กินผมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ก็คือเตรียมเข้านอนนะความจริงอะมามานี่มา
นกขี้ใส่หัวสักทีเฮ้ยหาย
นายหยุดหยุด
ไหน
นี่ทุกคนเราจะไปตรงนู้นนะนู่นนู่นมานี่ข้างในสามสองหนึ่งว้า
ว้าย
ทุกคนดู
อยู่นี่แล้วฮะอยู่หัวแม่
เอาออกมาก่อน
ออกไปแล้ว
เออ
บอกเลยนะคะนกบ้านนี้ดุยิ่งกว่าพิทบู
ไหนบายบาย
อ๋ออ๋อ
เอาอีกแล้ว
ว้าวไป
มันชอบมาขึ้นหัวแม่แล้วก็อึ
หันตูดให้กล้องอีก หันหน้ามาโอ้ไปค่ะ
ใส่
โอ้ยเอาใหม่หนึ่งสองสามแม่ทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่ยอมไป
เอาใหม่ แม่เหาเหาเหาแม่เหาเหาน้องทรมานมาก
เวลาถ้าสมมติมาเกาะหัวใช่ไหมคะทุกคนดูนะให้อย่างนี้นะมาเกาะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราเงยหน้าไปอย่างนี้แล้วก็ถ้าถุงมันติดอยู
น้องไป่ไหนแล้วอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ค้างคาว
ทุกคน
อยู่นี่
โอ้ย
ตะกี้แม่ทำร้ายมัน
ประมาณ ทำร้ายอะไรแล้วมันไปไหน
ก็เกาะอยู่หัวแม่ไง
นี่คือ
แล้วนี่คือสมาชิกเก่า เออเรา
อันนี้สมาชิกใหม่ค่ะ
เฮ้ย สมาชิกใหม่ค่ะ โมเดลเรายังไม่ได้แนะนำเลย
เหรอ ยังไม่ได้แนะนำเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแนะนำโมเดลคลิปหน้า
ยังเลยค่ะ ใช
คลิปหน้า
่
ไป
รอดู อี พี หน้านะคะ
อันนี้ bye bye มันนี่
bye bye
ให้น้องมันนี่ไปไป
มันนี่โต แล้วมันนี่โตแล้วว้ายค้างคาวกัดหัว
bye bye กล้องเร็วอ้า ย ทุกคนคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราเลี้ยงค้างคาว
เลี้ยงเพนกวิน
หรือว่าเราเลี้ยงเพนกวินหรือว่าเราเลี้ยงนก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชว์หน้าชัดๆ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ มันนี่คีออนคี
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตอนที่มันเมื่อก่อนมีรูปไหมอะ
ขึ้นรูปค่ะ
โอ้มาขึ้นขึ้นไม่ได้
ปิ้ง
ฮะ มัน มีรูปไหมอะทุกคน
bye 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 ไม่มี
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะไม่เป็นไรบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ